เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด่นลาวงวดวันจันทร์ที่ 7 เมษายนนะคะ งวดนี้เลขเด่นประจำวัน 5665 ได้รับโชคกันนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ วันจันทร์ อังคาร พุธกลางวัน พุธกลางคืน และวันศุกร์เลขเด่นประจำวันเกิดก็ได้รับโชคกันนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันพุธที่ 9 เมษายน 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 20648 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องงานนะสำหรับท่านใดที่ว่างงานอยู่ หรืองานช่วงนี้เจริญก้าวหน้าดี มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีการปรับเงินเดือน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในการทำงาน ส่วนในด้านของการเงินนะคะ หากรอเงินอยู่มีโอกาสจะได้เงิน การเงินดียังหมุนไปได้ หากมีปัญหาเรื่องเงินมีคนช่วยเหลือ ในด้านของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำดีกับพ่อขอพรพ่อนะคะ หรือทำบุญเกี่ยวกับร่วมซื้อที่ดินถวายวัด สร้างถนนหนทาง สร้างสะพาน เป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ อายุพ่อเป็นสื่อ และทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่เป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ 47215 ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้หากคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น ให้ระวังในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน การทะเลาะเบาะแว้ง การใช้อารมณ์ในการทำงานนะคะ คนค้าคนขายช่วงนี้ลูกค้าน้อยนะคะ ยอดขายตก ไม่ควรลงทุนเพิ่มในช่วงนี้นะคะ ในด้านของการเงินรายจ่ายเยอะนะคะ มีโอกาสจะต้องซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ซ่อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานหรือซ่อมโทรศัพท์นะคะ มีเรื่องที่ต้องจ่ายนะคะ หรือมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามาในช่วงนี้ ควรบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดี ในด้านของการเสริมดวงของคนวันจันทร์นะคะ ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพนะ หรือทำบุญคนแก่บ้านพักคนชราบ้านพักบางแค เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ ทะเบียนรถที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ 16947 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงนี้หากมีปัญหาเกี่ยวกับงาน งานมีอุปสรรค มีเหตุที่ต้องสะดุดหรือติดขัดนะคะให้คุณปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็นำข้อมูลที่ได้รับการปรึกษานั้นไปปรับใช้กับงาน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะ รายจ่ายเยอะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินนั้นให้ปรึกษาผู้ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ และช่วงนี้นะคะ ถ้า รอเงินอยู่อาจจะยังไม่ได้ อาจจะมีการเลื่อนนัดไปในเรื่องของเงิน ในเรื่องของการเสริมดวงของคนเกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงนี้ให้ทำบุญโดยการไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยปลาหน้าเขียง หรือร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดเป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ 4 ตัวท้ายบัตรประชาชนหรือเลขบัตรพนักงานก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 58196 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ ช่วงนี้ในด้านของงาน คุณมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายทำงานชิ้นใหม่ๆทำงานชิ้นใหญ่นะคะหรือมีโอกาสได้สร้างผลงานนะคะจากงานที่คุณได้รับมอบหมาย หรือคุณอาจจะได้ทำงานโดยที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ไม่เคยมีประสบการณ์ แต่คุณก็สามารถจัดการและทำได้ดี ในด้านของการเงินนะคะ ช่วงนี้ เงินหมุนดี เงินสะพัดดี มีเงินเข้ามาหลายๆทาง มีความโชคดีในเรื่องของการเงิน ส่วนในด้านของการเสริมดวงของคนพุธกลางวันนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับความรู้อุปกรณ์การเรียนทุนการศึกษาต่างๆ หรือทำดีกับคนใกล้ตัวทำดีกับคนรักนะคะ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ และอายุคนรักก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน 16247สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดนะ ไม่ว่าจะเรื่องของงานเรื่องเงินนะคะ มีความโชคดี การงานติดต่อไว้สำเร็จนะ ท่านใดที่รับงานเป็นโปรเจกต์ก็มีโอกาสได้เซ็นสัญญา ได้รับงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ ส่วนในด้านของการเงินนะคะ มีเงินก้อนใหม่ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา ถ้ากู้เงินเอาไว้มีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติสำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กนะ หรือมูลนิธิเด็กต่างๆ หรือจะทำบุญเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟวัดร่วมสร้างถนนหนทาง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ เลขที่บ้าน เลขที่ร้านค้า เลขที่ที่ทำงานก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 19786 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้หากต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น ให้ระวังในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ข้อขัดแย้งต่างๆ อย่าใช้อารมณ์ในการทำงาน ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งหรือความเข้าใจผิดนะ ท่านใดที่มีหุ้นส่วนระวังจะขัดผลประโยชน์กัน ในด้านของการเงินนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังถูกโกง ถูกเบี้ยวนะคะ ไม่เป็นไปตามสัญญานะคะ หรือถ้ากู้หนี้ยืมสินนะคะ ก็ระวังถูกดอกเบี้ยแพงๆนะ หรือขูดรีดในเรื่องของดอกเบี้ยให้ระมัดระวัง ไม่ควรให้ใครยืมเงินด้วยจะได้คืนยาก สำหรับในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะ ให้ทำบุญโลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ หรือทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ ร่วมกตัญญูปอเต็กตึง เป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ หรือถ้าคุณจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน MThai ในนั้นก็จะมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อย ก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้ สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส 28159 ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้มีดวงย้ายงานเปลี่ยนงาน ย้ายบ้าน ย้ายถิ่นฐานนะคะ หรืองานมีอุปสรรคนะ ต้องค่อยๆแก้ปัญหาไป ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ตกนะคะ เงินที่หวังยังไม่ได้นะคะ มีความเครียดหรือมีความปวดหัวในเรื่องของการเงินนะคะ ยังจัดการไม่ได้ในเรื่องของการเงิน นัดกับใครเรื่องเงินเอาไว้นะคะ ก็ยังไม่ได้ดังที่หวัง ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันศุกร์นะคะ ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพนะคะ หรือทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ หรือถ้าช่วงนี้มีใครเจ็บป่วยเสียชีวิต อายุของเขาก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ 13059 สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้การงานดีนะคะ มีเกณฑ์โยกย้ายนะ ย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน ย้ายเพื่อไปรับตำแหน่งใหม่ การงานเจริญก้าวหน้าดี คนค้าคนขายช่วงนี้ค้าขายดีมีกำไร ลูกค้าเยอะนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน หากมีปัญหาเรื่องเงินสามารถแก้ไขได้ยังหมุนไปได้ ท่านใดที่ทำเรื่องกู้เงินเอาไว้ มีเกณฑ์ได้รับการอนุมัตินะคะ ในช่วงนี้สำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ร่วมสร้างห้องน้ำ ถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อนะ 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ 14596 ในด้านการเสี่ยงโชคนะคะ หมอไก่ขอแนะนำให้คุณพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด เลขเด่นประจำวัน หรือจะเข้าไปดูสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยในแอปพลิเคชัน MThai นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ขอให้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ